สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเชฟปี 05 นะครับ ตาสองชั้นนะครับคันนี้แปลงหน้าตาหวานมาแล้วนะครับหล่อๆมาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมของแต่งภายในมีพวงมาลัย แล้วก็วัด boost วัดแรงดันนะครับ ประมาณนี้ ภายในก็เดิมๆนะครับ มีกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติสี่บานนะครับ ภายในสวย ประมาณนี้เลยนะครับผมบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี68ทรงหล่อๆเลยครับ มาชม ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อขอบ 18 นะครับผมไฟหน้าใส่ปิ๊งนะครับ แปลงมาให้หล่อๆแล้วนะครับ เครื่องเป็น 2005 นะครับ remap นะครับผม มีเทอร์โบ 3,000 หนึ่งลูกครับ แล้วก็ท่อแทนนะครับผม ประมาณนี้เลย น้ำไม่ดันฟันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับผม ตรงหล่อๆประมาณนี้นี่สี่ประตูแล้วผม ครับเชฟที่จะตายนะครับ ราคาเบาๆนะครับคันนี้ สีสันก็รอบคันโดยรวมสวยนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่100,000นะครับ49,000 บาทนะครับ149,000 บาทเท่านั้นนะครับผม บอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับผม สีสันรอบคันสวยครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเอกสารชุดโอนครบรถบ้านชื่อบุคคลภาษีไม่ขาดนะครับผม ประมาณนี้เลย149,000 บาทนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับสนใจ พูดคุยสอบถามได้ครับ ส่งไปทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ